สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอบโจทย์วันนี้จะคุยกับนักแสดงมากความสามารถและผันตัวมาเป็นแกนนำพันธมิตรรุ่นสองคุณศรัณยูวงศ์กระจ่างพี่ตั้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นักแสดงนี่คุณหน้าค่าตากันดีอยู่แล้วรู้จักกันดีทั้งประเทศจริงๆแทบไม่ต้องแนะนำแต่ว่าเข้ามาเป็นแกนนำพันธมิตรหรือว่าเข้ามาร่วมกับพันธมิตรได้ยังไงขอชวนย้อนประวัติศาสตร์กันหน่อยครับ
ครับ ครับเอาย้อนจะพยายามให้กระชับที่สุดนะครับเมื่อกี้บอกผันตัวมันมันฟังเหมือนเหมือนเราเราไต่เต้าอะไรขึ้นไปซึ่งจริงๆไม่ใช่มันก็คือเริ่มต้นจากณวันนั้นวันเวลานั้นเรามีแนวคิดและความเชื่อเหมือนกับคนประชาชนจำนวนหนึ่งที่ไม่น้อยที่รวมตัวกันอยู่ที่ไปชุมนุมเพื่อส่งเสียงให้รู้ว่าเขาคิดยังไงพอเราคิดเห็นเหมือนกับเขาเราก็ไปไปร่วมเป็นหนึ่งชีวิตหนึ่งเสียงอยู่กับคนหมู่นั้นเท่านั้นเองฮะแล้วเพียงแต่ว่าจากตรงนั้นแล้วถ้าถอยไปดูประวัติศาสตร์มันจะมันจะมีเหตุการณ์ต่อเนื่องกันมาทำให้ยืดยาวแล้วเราเริ่มรู้สึกว่าคนเหล่านั้นเขาเขาเหนื่อยยากในการเสียสละตรงนั้นเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยในเมื่อเราคิดเหมือนกันเราจะมาถอยมาอยู่ข้างหลังแล้วแล้วผลักดันเขาข้างหน้าเอ๊ะมันน่าจะ
ครับ ครับ ครับ
มันน่าจะไม่ดีเราน่าจะอยู่กับเขาด้วยและเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันทีนี้มันก็เลยเลยเถิดไปว่ามีมีคนที่เริ่มเห็นว่าไอ้ผมอยู่ด้วยก็ชวนขึ้นไปบนเวที
ครับ อืม
ก็บอกเฮ้ยไม่เอาผมมาเหมือนประชาชนไม่ขอขึ้นพอมันนานเข้าแล้วเขาพูดอยู่คำหนึ่งแล้วมันสะกิดใจคือให้ขึ้นไปจะได้ให้กำลังใจพี่น้องกันหน่อยว่าเราอยู่ด้วยกันก็เลยรู้สึกว่าเออเออตรงนั้นเราอาจจะมีประโยชน์ก็เลยขึ้นไปทักทายไปกันให้กำลังใจกันเท่านั้นเองฮะแล้วทีนี้พอพอมันเลยเถิดมาหลังๆก้าวข้ามประวัติศาสตร์มานิดนึงนะฮะหลังจากชุมนุมครั้งแรกแล้วมีรัฐประหารมาคั่นแล้วมีอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะด้วยแนวร่วมเดิมแนวคิดเดิมความเชื่อ
ครับ
ต่อเรื่องบ้านเมืองเหมือนเดิมเนี่ยมารวมกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างจะยาวนานนี่พอยาวนานแล้วเนี่ย การชุมนุมของพันธมิตรเนี่ย คือเราควบคุมเพื่อให้ทุกอย่างมันมันสงบสันติและอหิงสาจริงๆทีนี้พอคนหมู่มากเกิดขึ้นมันมีมีอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นเยอะมีโดน
ครับ
เอ็ม
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าโดนอะไรหลายอย่างมันทำให้ให้ภาวะผู้คนเนี่ยค่อนข้างจะจะมีได้หลายอารมณ์บางคนแค้นบางคนอยากจะใช้กำลังเหล่านี้มันก็เลยต้องมีการสื่อสารกับพี่น้องชุมที่มาร่วมชุมนุมให้มากยิ่งขึ้นว่าเราอยู่อย่างสงบนะผมเข้าใจว่าจากตรงนี้เองผมก็เลยได้รับมอบหมายให้ให้มาเป็นแกนนำรุ่นสองแล้วกันเพราะว่าผมก็จะเป็นหนึ่งคนซึ่งสามารถสื่อสารให้ให้กำลังใจประชาชนให้อยู่มีสติอะไรเหล่านี้ได้น่าจะเป็นอย่างนี้ครับมันก็เลยก็เลยก็เลยกลายเป็นแกนนำรุ่นที่สองแล้วจนกระทั่งจบการชุมนุมตอนนั้นก็ก็จบไปคือมันไม่ไม่ไม่ได้เป็นตำแหน่งแห่งที่ที่มีมีเงินเดือนอะไรแล้วมี
ครับ ครับ ฮะ ครับ
อะไร
อืม
ยศถาอะไรใดๆทั้งสิ้นเท่านั้นเองครับ
ครับ
ครับผม
ทีนี้ในช่วงที่พันธมิตรเริ่มต้นชุมนุมกันใหม่ๆจากลานพระรูปย้ายมาที่ถนนราชดำเนินมีดาราหลายคนไปร่วมเวทีพันธมิตรแต่ส่วนหนึ่งก็ถอยออกมาไม่ได้เดินหน้าต่อไป
อือฮึ ครับ
ทำไมพี่ตั้วถึงตัดสินใจเดินหน้าต่อไปประเมินความเสี่ยงทางการเมืองของตัวเองไว้หรือเปล่าครับ
คืออย่างนี้ฮะคือผมผม ผมเป็นประชาชนคนหนึ่งคือณวันนั้นเนี่ยณวันนั้นที่เราอยู่บนถนนกันเนี่ยผมว่าทุกคนเป็นประชาชน คือ ถ้าเราเลือกถ้าเราเข้าใจว่าเราเป็นประชาชนแล้วเรามีแนวคิดอย่างนี้เนี่ยมันคิดเหมือนกันหมด
ครับ
นี้ผมไม่ได้แยกแยะว่าผมผมเป็นนักแสดงเป็นดาราหรืออะไรก็ตาม ดังนั้นจึงไม่มีการประเมินว่าว่า ว่าทำอย่างนี้แล้วมันจะสุ่มเสี่ยงต่ออาชีพใด ๆ
ฮะ
มันมีการประเมินอย่างเดียวว่าเฮ้ยพี่น้องที่อยู่นี้เขาเสียสละเรารู้สึกเหมือนเขาเราควรอยู่ร่วมกับเขานั่นมันคิดเท่านั้นจริงๆฮะก็เลยไม่ได้คิดต่อไปว่ามันจะเกิดผลอะไรยังไงขึ้นเพราะเราไม่ได้หวังหวังการเคลื่อนไหวตรงนั้นเพื่อนำไปสู่ผลใดๆภายภาคหน้าครับเพียงแต่ว่าเราเราศรัทธาในสิ่งที่เราเชื่อ
ครับ
แล้วก็ศรัทธาในสิ่งที่พี่น้องประชาชนอยู่ตรงนั้นด้วยกันก็เลยอยู่ตรงนั้นต่อแต่ในขณะเดียวกันก็มีคนมาถามนะครับว่าเอ้เพื่อนคนนั้นคนนี้ทำไมไม่มายังไงเนี่ยผมก็บอกเสมอว่าว่าทุกคนอาจจะมีเงื่อนไขภาวะปัจจัยในการตัดสินใจที่ต่างกันอันนี้มันไปไปบังคับไปขอร้องให้มาหน่อยอะไรเงี้ยมันคงไม่ใช่มันเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องตัดสินใจเองครับ
ครับทีนี้หลังเวทีพันธมิตรเนี่ยคนสนับสนุนมีอยู่เยอะคนโทรศัพท์มาให้กำลังใจก็เยอะส่งอาหารส่งเงินมาช่วยก็เยอะแต่คนที่พร้อมที่จะออกหน้าจริงๆเนี่ยมีไม่เยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนสาธารณะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นดารา
ครับ
คนที่มีภาพลักษณ์ที่ต้องผูกติดกับประชาชนถูกผูกติดกับคนดูเนี่ยพี่ตั้วเป็นไม่กี่คนหรือว่าน่าจะเรียกว่าเป็นหนึ่งในนั้นที่กล้าออกหน้าอะไรคือผลกระทบที่ตามมาของการตัดสินใจออกหน้าทางการเมืองฮะ
การตัดสินใจอยู่ตรงนั้นบอกไปแล้วนะฮะว่าไม่ไม่ได้คิด
ครับสิ่งที่ตามมาคืออะไร
ครับไม่ได้คิดแต่ว่าผลที่ตามมาเนี่ยเมื่อทุกอย่างมัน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 คืนสภาพมันจบแล้วนะฮะการชุมนุมจบแล้วเนี่ยผมก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม
ครับ ฮะ
แต่สิ่งที่มันมันมันตามมาก็คือว่าสังคมก็ได้ได้ได้สแตมป์ไว้ที่ตะผากว่าไอเนี้ยเป็นคนนี้นะคนเนี้ยมันมันอยู่ตรงนี้นะมันอยู่ข้างนี้มันสีนี้มันเป็นกลุ่มนี้นะฮะซึ่งเขาก็จะพิจารณาจากจากจากการเคลื่อนไหวก่อนหน้านั้นว่าเมื่อเรามีแนวคิดอย่างนั้นเพราะฉะนั้นไอ้นี่ต้องเป็นคนอย่างนี้เมื่อเป็นคนอย่างนี้แล้วเนี่ย
อืม
สังคมไม่น้อยไอ้อาชีพที่ผมทำเนี่ยเป็นอาชีพที่ ที่อยู่กับกลุ่มทุนซึ่งเป็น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 ธุรกิจบันเทิงนะมันต้องมีนายทุนมีโฆษณามีอะไรเหล่านี้ซึ่งก็ต้องพูดตรงๆว่าว่าหลายหลายคนในแวดวงนี้เนี่ย
ครับ
เขาอาจจะมีเงื่อนไขไปผูกเกี่ยวกับธุรในในเชิงธุรกิจเขาที่ต้อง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 รักษาสถานะเขายังไงก็ตามทำให้ กลุ่มเหล่านี้ก็ก็เลือกที่จะที่จะช่วยข้างหลัง
ครับ
นะหมายถึงเวลาเจอกันก็มักจะมองซ้ายมองขวาที่ไม่มีคนอยู่ก็มาจับมือบอกให้กำลังใจนะอะไรเหล่านี้แต่พออะไรที่มันจะต้องต้องต้องออกตัวมาว่าเฮ้ยบริษัทนี้ช่วยคนนี้บริษัทนี้สนับสนุนให้สปอนเซอร์คนนี้อะไรเหล่านี้หรือบริษัทนี้จ้างคนนี้มาทำอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ไม่มีเขาจะจะถือว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงของธุรกิจเขาน่าจะเป็นอย่างนั้นก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเอาไอ้นี่ไปทำเนี่ยมันจะกลายเป็นรายการนี้บริษัทนี้มีแนวคิดอย่างนี้แล้วจะมีผลเสียต่อธุรกิจโดยทั่วไปประเมินว่าน่าจะเป็นแนวนี้ก็ทำให้คนเหล่านี้ก็จะก็จะช่วยอยู่ข้างหลังและถอยไปอยู่ห่างๆห่างห่างมากมากมากเลยฮะ
อืม ฮะ
ก็เป็นอย่างนั้นไปนะครับ
งานพิธีกรหายไหมฮะงานแสดงหายไหมงานกำกับและงานอื่นๆ
ไม่มีอะไรเหลือครับไม่มีอะไรเหลือ
คือทุกคนหายจากชีวิตพี่ตั้วหมดเลยเหรอฮะ
ไม่มีอะไรเหลือ เครับผมคือคือจริงๆไม่ไม่ไม่ได้พูดให้เกิดความเศร้าสร้อยอะไรนะฮะคือคือเดิมผมก็ไม่ใช่คนที่ที่โอ้โหมีงานธุรกิจ
ครับ เยอะมหาศาลอยู่แล้วครับ
พิธีกรรัดตัวไม่ใช่มันก็จะมีงานประมาณหนึ่งซึ่งผมอยู่ในจุดที่เริ่มที่จะสร้างงานด้วยตัวเองคือคือทำหนังทำละครเองงั้นดังนั้นงานซึ่งซึ่งเหมือนรับจ้างหรือเขาจ้างไปทำนู่นทำนี่เนี่ยเท่าที่มีเนี่ยเขาก็บอกเลิกหมดหรือสปอนเซอร์บางรายซึ่งเวลาเราทำอะไรสักอ่านเราไปขอสปอนเซอร์ว่าเฮ้ยผมทำละครทำหนังนี้ขอการสนับสนุนเหล่านี้เนี่ยเขาก็มักจะ เอาไว้ก่อนได้ไหมขอช่วยข้างหลังได้ไหมก็เป็นอย่างนี้เสียก็คือพวกนี้ก็จะหายไปหมดมันก็จะเหลือเหลือตัวเรากับบุญเก่าเท่าที่มีเท่าที่มี ไม่กี่บาทก็ก็ลงทุนทำตรงนั้นไปครับ
วันนั้นยืนอยู่บนเวที <coughs> คนก็เชียร์กันคนก็ดูทีวีทั่วประเทศแทบจะเป็นฮีโร่ของประชาชนเลยเวลาต่อสู้กับรัฐบาลฝั่งตรงข้ามของพันธมิตรเนี่ยฮะแต่วันนี้พอสถานการณ์การเมืองเปลี่ยน
ครับ
พี่ตัวเล่าให้ฟังว่าทุกอย่างค่อยๆหายหายหายสปอนเซอร์หายการงานหายทั้งหมดในฐานะคนที่วันหนึ่ง เคยกล้าออกไปยืนข้างหน้าด้วยความเชื่อด้วยอุดมคติทางการเมืองล้วนๆแหละฮะเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้น วันนี้ความรู้สึกข้างในเป็นยังไงฮะ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
กับกับชีวิตตัวเองเนี่ยครับ
ก็เหมือนเดิมฮะคือเราก็มีมันก็ทำให้เราเรียนรู้สังคมแล้วก็เรียนรู้ความเป็นจริงว่าว่าว่า สังคมนี้ที่เราอยู่ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้นะก็ต้องต้องเข้าใจยอมรับมันผมย้อนกลับไปไปที่เดิมว่าว่าความเป็นพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
องค์กรหลักที่มีผลประโยชน์หรือสถาบันที่พยายามจะช่วงชิงอำนาจใดๆคือไม่ได้มีไม่ได้มีฝ่ายตรงข้ามพันธมิตรหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีประเด็นเดียวประเด็นทางสังคมซึ่งเราเห็นร่วมกันว่ามันมันไม่ถูกต้องงั้นคนที่มีความคิดเหมือนกันก็จะมารวมกันนะฮะดังนั้นดังนั้นพอหลังจาก
ครับ อืม
จบวาระตรงนั้นแล้วทุกคนก็กลับไปสู่ไปสู่อาชีพเดิมใครทำอะไรก็ทำผมก็ทำอย่างนั้นเพียงแต่ว่าพอมันมีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้มันก็เลยทำเป็นจังหวะเป็นโอกาสให้เรานั่งพิจารณาว่า อ๋อมันเป็นอย่างนี้เพราะอย่างนี้นะเพราะอย่างนี้นะเพราะอย่างนี้แล้วก็เกิดความเข้าใจมันก็เท่านั้นเองครับไปไปไปทำอย่างอื่นไม่ได้ฮะไปคิดอย่างอื่นไม่ได้ก็คือเข้าใจมันว่าว่าสังคมเราเป็นอย่างนี้มันก็เลยมันก็เลยเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ ครับทีนี้ก่อนเข้าห้องส่งก็นั่งคุยกับพี่ตั้วผมขับรถมาก็คิดถึงจอร์จคลูนี่ดาราใหญ่ของฮอลลีวูดเหมือนกันจอร์จคลูนี่เนี่ยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการไประดมทุนให้ประธานาธิบดีบารักโอบามาคือเป็นเดโมแครตชัดเจนมากเลือกข้างเลยชัดเจนแต่จอร์จคลูนี่ก็ยังมีงานการต่อเนื่องงานดีทีเดียวได้รางวัลมากมายผู้คนก็ยังตอบรับทำไมในอเมริกาดาราเลือกที่จะแสดงจุดยืนทางการเมืองและไม่มีผลกระทบคนแยกแยะออกว่านี่จุดยืนทางการเมืองนี่เรื่องวิชาชีพทำไมเมืองไทยพี่ตั้วโดนหนักขนาดนี้ฮะ
ครับ ครับ ต้อง ต้องบอกว่าเป็นเป็นเป็นมาตรฐานสังคมฮะเป็นมาตรฐานของของของผู้คนฮะซึ่งซึ่งอเมริกานั้นมีมาตรฐานทางนี้สูงกว่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันมันมันคนละเรื่องกันสมมุตินะฮะถ้าสมมติว่าจอร์จคลูนี่เนี่ยไปทำหนังด้วยตัวเองเพื่อเพื่อเพื่อหนังเพื่อเป็น
ครับ
propaganda เนี่ยก็อาจจะมีผลกระทบอีกแบบหนึ่งแต่เมื่อเขาไปไปอยู่ในในในงานของเขาเนี่ยมันก็คือภาพยนตร์หนึ่งเรื่องซึ่งซึ่งมีแนวคิดแล้วแต่
ครับ
โปรดิวเซอร์แล้วแต่ผู้กำกับยังไงมันก็เป็นงานหนึ่งงานแล้วมาตรฐานคนที่นั่นหรือคนทั่วโลกเนี่ยเขาก็ดูเป็นงานงานไปฮะมันมันก็เลยมีความต่างกันแต่สังคมไทยเนี่ยเนี่ยแคบเพราะสังคมไทยเราเราเราประชาชนคนไทยเราหนังไทยเราคนไทยดูกันนะฮะนะฮะหลังๆก็ก็ออกไปต่างประเทศเริ่มมีบ้างนิดหน่อยแต่ความเป็นสังคมไทยที่มันจริงๆแล้วงานงานงานศิลปะแบบนี้มันเป็นเรื่องของรสนิยมเรื่องของการการการชอบไม่ชอบเหมือนเชียร์กีฬาเชียร์ฟุตบอลอย่างเงี้ยบางทีบางทีเราชอบทีมนี้เราชอบทีมนี้มันไม่มีเหตุผลมันเป็นรสนิยมถ้าจะมีเหตุผลมันก็เป็นการหาเหตุผลเพื่อเพื่อตอบไอ้ไอ้ความรู้สึกเราอย่างนั้นเช่นชอบคนนั้นดูคนนั้นพอไม่ชอบนักฟุตบอลคนนี้ไม่ชอบทีมนี้จะไม่ดูมันเลยอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นงานจริงๆแล้วตัวงานบันเทิงเนี่ยมันมีอิสระที่จะที่จะเปิดโอกาสให้คนดูและจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยได้อยู่แล้วแต่สังคมไทยเราเอาตรงนี้ไปผูกรวมกับกับความรู้สึกในส่วนอื่นๆที่หล่อหลอมจนจนไอ้นี่เป็นอย่างนี้งั้นไปไม่ไปยุ่งกับมันเลยไม่ดูกับมันเลยมันเป็นอย่างนี้ซะเยอะฮะมันก็เลยมันนั่นคือเป็นปัญหาในความต่างกันที่ผมพูดนี่ไม่ได้หมายความว่างานผมเนี่ยดีเหมือนงานจอร์จคลูนี่ทุกชิ้น
ครับ ครับ
คือเราเราไม่ได้ประกาศอย่างนั้นเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันหายไปก็คือความอิสระของงานสักชิ้นซึ่งอาจจะมีคนชอบหรือไม่ชอบเนี่ย
ฮะ
มันจะหายไปนั้นโอกาสของความเป็น เท่าเทียมกับงานอื่นๆเพื่อให้คนเลือกว่าจะดูหรือไม่ดูดูแล้วชอบหรือไม่ชอบเนี่ยมันหายไปเพราะมันถูกจัดเป็นประเภทประเภทของไอ้หมอนี่ไปแล้ว
ครับ
ฮะสังคมไทยเราเราเป็นอย่างนี้ครับเป็นอย่างนี้ซะเยอะครับ
ถ้างั้นต่อไปในอนาคตดาราจะกล้าแสดงความคิดเห็นทางการเมืองจะกล้าออกมายืนข้างหน้าแล้วรับความเสี่ยงทางการเมืองหรือเปล่าครับไม่ว่าจะยืนฝั่งไหนหรือว่าข้างไหนนะฮะ
ครับ คือถ้าคำถามเนี่ยมันจะต้องเป็นเป็นเป็นเรื่องของปัจเจกแล้วว่าแต่ละคนชั่งน้ำหนักตัวเองว่าว่าเขาเขาแคร์เขาห่วงใยสิ่งไหนมากกว่ากันระหว่างระหว่างสถานะที่เขายืนอยู่
ครับ ครับ
รอบๆตัวเขากับกับสังคมโดยรวมถ้าเขาเลือกที่จะห่วงใยสังคมโดยรวมและศรัทธาเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาคิดกับสังคมโดยรวมผมว่าเขาตัดสินใจออกมาแต่ถ้าเขาเลือกที่จะดูแลสถานภาพตรงนั้นเขาก็คงเลือกอย่างนั้นซึ่งตรงนี้มันบอกไม่ได้ว่าว่าใครคิดยังไงแต่ว่าภาพรวมถ้าถ้ามีใครสักคนจะศึกษาประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแล้วเพื่อชั่งน้ำหนักเนี่ย
ครับ
อย่างน้อยเคสที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นตัวเลือกที่เขาเห็นว่าเฮ้ยทำอย่างนี้แล้วเป็นผลอย่างนี้ซึ่งผมก็ตอบไม่ได้ว่าต่อไปใครใครจะคิดยังไงฮะซึ่งซึ่งมันเป็นเป็นเรื่องที่ แล้วแต่ในแต่ละวาระซึ่งสังคมจะเป็นยังไงก็ก็ต้องสังคมนั้นก็ต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
ครับทีนี้ตอบโจทย์เนี่ยดูกันทั้งทั้งสองฝ่ายดูทั้งฝ่ายพันธมิตรฝ่ายไม่ใช่พันธมิตรเสื้อแดงก็ดูดูแล้วก็อาจจะวิพากษ์วิจารณ์ถล่มกันทั้งสองฝ่ายพี่ตั้วเนี่ยเวลาออกโทรทัศน์ก็คุยกับฝ่ายพันธมิตรไปเยอะแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ออก เอ เอส ที วี เอ่ยวันนี้นั่งคุยในรายการตอบโจทย์ทีวีสาธารณะถ้าพูดกับคนที่ไม่ใช่พันธมิตรได้ถ้าพูดกับคนเสื้อแดงได้พูดกับคนที่ไม่ชอบหน้าพี่ตั้วได้พี่ตั้วอยากพูดอะไรฮะ
ครับ คือพูดพูดมุมไหนพูดเรื่องไหน
พูดเรื่องสิ่งที่ผ่านมาในชีวิตทั้งหมด
คือ คือคือ
จุดยืนทางการเมืองของตัวเอง
คืออย่างนี้ฮะคือผมเนี่ยไม่ใช่นักการเมืองนะฮะยังไงก็ยืนยันว่าไม่ใช่นักการเมืองคือการที่ไปเคลื่อนไหวแล้วก็เป็นการนำรุ่นสองหรืออะไรก็ตามที่ที่อุปโลกที่แต่งตั้งให้เนี่ยมันคือความรับผิดชอบณวาระนั้นเพราะฉะนั้นผมไม่ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับกับเรื่องราวทางการเมืองเลยผมเป็นประชาชนหนึ่งคนซึ่งแสดงความรู้สึกนึกคิดอย่างที่เราที่เรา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 รู้สึกณ
ครับ
วันนั้นๆและผมเคารพในกติกาของสังคมที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นผมไม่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 ได้เคลื่อนไหวแบบถึงเวลาเฮ้ยถ้าจะเป็นคนละข้างกับซีกรัฐบาลตอนนี้นะเราจะจะหาเรื่องที่จะไปตีรวนไม่ใช่คือเขาเมื่อเขาเป็นรัฐบาลตอนนี้ก็ปล่อยไปผมก็ทำงานของผมเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นผมไม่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 มีไม่มีอะไรล่ะไม่มีคอนฟ
ครับ ครับ
lict ที่จะที่จะที่จะ คิดล้มล้างหรืออะไรเกิดขึ้น
ครับ
ทั้งนั้นเลยผมก็ประกอบอาชีพของผมเว้นแต่ว่าถ้าวันหนึ่งมันมีมันมีประเด็นซึ่งมันเป็นมันเป็นเรื่องใหญ่ของสังคมที่ที่คนจำนวนหนึ่งจะมากน้อยไม่รู้แล้วเห็นแล้วผมไปเห็นตามนั้นด้วยก็
ครับ
ก็เป็นจุดที่ผมก็จะเรียกร้องในสิ่งที่ผมเห็นเท่านั้นเองเมื่อหมดตรงนั้นแล้วเนี่ยผมก็ก็ทำทำมาหากินของผมไปโดยที่ก็ก็ต้องเรียนรู้ตัวเองว่าว่าเมื่อเราเลือกอย่างนี้แล้วเนี่ยไอ้พื้นที่ของเราที่คนจะสนใจติดตามงานเรามีเรามีแค่ไหนเราก็ทำเท่านั้นก็เท่านั้นเองฮะก็ก็
ครับ
ก็คงไม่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 มีอะไรจะไป <laughs> ไปสื่อสารกันนอกจากบอกให้รู้ว่าว่าผมไม่ได้ไม่ได้เกลียดชังคนเสื้อแดงคือคนนี้เสื้อแดงปั๊บแล้วเกลียดเลยมันมันไม่ใช่มัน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 เป็นคนละเรื่องกันนะฮะซึ่งก็เวลาที่เขาชุมนุมกันก็เห็นใจหลายหลายคนด้วยซ้ำว่าการมาอยู่ตรงนั้นมันไม่ใช่เรื่องสบายเลยเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราคิดต่างกันเราก็ก็อยู่กันคนละคนละที่ละทางก็เท่านั้นเองมันมันไม่ใช่ไม่ใช่เจอหน้ากันแล้วจะฆ่าจะตายจะแกล้งกันตลอดเวลาก็ไม่ใช่ครับ
อยู่ร่วมกันได้ไหมฮะถึงที่สุด
สังคมมันต้องอยู่ร่วมกันได้ฮะมันเมื่อในความคิดที่ต่างกันเพียงแต่ว่า เมื่อเรามีความคิดต่างกันและอยู่ร่วมกันเนี่ยเราเราต้องเคารพความคิดต่างกันนั้นโดยที่โดยที่ไม่ทำอะไรรุนแรงไปกว่ามันคือหนึ่งความคิดนะครับเหมือนคนชอบ ทีมแมนยูคนชอบทีมลิเวอร์พูลก็ควรจะอยู่ที่ทำงานเดียวกันได้
ครับ ฮะ
นะครับมันไม่ควรจะทะเลาะกันตายแต่น่าสังเกตว่าหลังๆเนี่ยมันลามไปถึงเรื่องเหล่านั้นแล้วนะฮะเรื่องราวของของกีฬาเรื่องอะไรมันไปใหญ่แล้วครับตรงนี้มันชี้ให้เห็นว่าว่าสังคมเราเนี่ยมันสังคมโลกเลยนะฮะแล้วรวมทั้งประเทศไทยเนี่ยสังคมไทยเราด้วยเนี่ยมันไอ้ไอ้ไอ้การครอบงำการครอบงำประเภทที่ที่มอมเมาความรู้สึกประชาชนเนี่ยมันมันคืบคลานไปไปในหลายๆที่อาจจะเป็นเพราะการสื่อสารมันกว้างขึ้นสังเกตในในในเว็บถ้าเป็นเรื่องกีฬาบางทีด่ากันนะทีมแมนยูด่ากันด่ากันแรงๆอย่างนี้ก็มีซึ่งซึ่งเนี่ยนี่คือความเปลี่ยนแปลงของของสังคมจนถ้าเป็นกีฬาจนเราลืมไปว่าครั้งหนึ่งเราเล่นกีฬาเพื่ออะไรเพื่อสุขภาพพลานามัยแพ้เป็นพระเออไม่ใช่แพ้เป็นพระโทษกีฬาเป็นยาวิเศษนะฮะอ่าแพ้ก็แพ้ไปฮะเพื่อความเชื่อมโยงเพื่อความสามัคคีเหล่านี้ตอนนี้ไม่ใช่แล้วมันกลายเป็นเป็นผลประโยชน์ผมมีความรู้สึกว่าว่าไอ้ไอ้ความเป็นผลประโยชน์ทางสังคมเนี่ยมันมันเข้าไปแทรกซึมในในหลายๆที่แล้วตรงนี้มันทำให้พอเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเรามันเกิดความรู้สึกนี้โดยโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็นี่คือความเป็นไปของสังคมทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นครับ
ฮะ ครับ ครับ ฮะ ครับ ตกลงทุกวันนี้คนที่เป็นผู้ชมเป็นผู้ตามนี่ไปไกลกว่าคนที่เป็นแกนนำทางความคิดเหรอฮะ
เอ ไปไกลครับไปไกลคือคนที่เป็นแกนนำในความคิดถ้าแยกผมว่ามันก็อาจจะต้องแยกว่าว่าระดับแกนนำในความคิดเนี่ย
ครับ
นำไปทางไหนแล้วมีเป้าหมายยังไงนั่นนั่นก็ส่วนหนึ่งนะแต่ผู้ตามเนี่ยมันถูกถูกโน้มน้าวด้วยด้วยด้วยบริบททางสังคมหลายๆอย่างเนี่ยมันมันทำให้ให้ไอ้ความรู้สึก
ครับ
ด้านใดด้านหนึ่งที่เขามีอยู่เนี่ยมันมันถูกขยายขึ้นโดยโดยโดยที่จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวเนี่ยเนี่ยไม่รู้มันมันกลายเป็นอย่างนั้นแล้วมันเป็นความมัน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 ไม่แยกตรงนี้ออกมา จากจากไอ้หน้าที่หน่วยของสังคมธรรมดาซึ่งมีหน้าที่อื่นๆอีกเยอะแยะมัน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 หายไปหายไปแม้กระทั่งทำให้เรื่องราวที่มันควรจะเป็นความเป็นจริงในทางประวัติศาสตร์มันมันหลายเรื่องที่น่าแปลกมากที่ที่ทุกวันนี้สังคมเรามีความจริงสองอย่าง
ครับ
ซึ่งมันมันไม่จบสักทีว่ายังไงอะไรเหล่านี้ฮะมันมีมันมีเรื่องที่แปลกๆเกิดขึ้น มากมายจากจากจากความเป็นไปของสังคมอย่างเงี้ยครับ
ในเงื่อนไขสังคมแบบนี้พี่ตั้วปรับตัวยังไงฮะในชีวิตในทางความคิดปรับตัวยังไงในทางหน้าที่การงานที่มันผลกระทบโดยตรงกับพี่ตั้วเนี่ยปรับยังไงฮะ
อืม <coughs> ปรับตาม ตามสิ่งที่เราต้องไปข้องแวะ
ครับ
คือเริ่มต้นเนี่ย คือตัวตัวเองเนี่ย ก็ก็จะคอยเช็คตัวเองว่าว่าว่าเราคิดอะไรเราทำอะไรเรายังไงคือผมจะจะจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่าง ทุกๆการเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะต้องชัดเจนว่าว่าเราคิดอย่างนี้นะคือ จะไม่มีกิจกรรมหรือหรืออะไรก็ตามที่ทำเพราะว่าเอ้ยคนนั้นให้ทำอย่างนี้คนนี้ทำอย่างนี้อันนั้นก็ก็จะมีเวลาที่เช็คตัวเองว่าเออมันเป็นอย่างนี้เราคิดอย่างนี้นะพอจบตรงนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้น เราเราก็ปรับไปตามสภาพเช่นเราไปขอสปอนเซอร์นะผมเคยไปไปขอสปอนเซอร์ในการทำละครเวทีเนี่ยฮะแล้วก็
ครับ
บางบริษัทเนี่ยก็มาถามว่ายังมีการเคลื่อนไหวตรงนี้ไหมยังอยู่ตรงนั้นไหมเนี่ยแล้วถ้าอยู่ตรงนั้นแล้วเขาจะไม่ให้ก็ก็ไม่ให้ก็ไม่ให้ผมก็ไปที่อื่นก็คือปรับไปตามนั้นเองเราก็เราก็ย่อส่วนของเรามาว่าว่าพื้นที่ของเราอยู่แค่ไหนเราก็ดำรงชีพอยู่เท่าที่เท่าที่พื้นที่นี้มีให้เราดำรงชีพสุดท้ายมันคือความพอเพียงครับกินเท่าที่อิ่มเหลือก็ให้คนอื่นไปก็เท่านั้นเองชีวิตมีเท่านั้นเองครับมันจะเอาอะไรมากมากกว่านี้ไม่ได้แล้วมันก็ไม่ควรเอาเปรียบกันในทางทางสังคม
อืม
มากนักฮะคือมนุษย์เนี่ยเป็นผมว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เอาเปรียบมากตั้งแต่เกิดมาหายใจเข้า กับหายใจออกนี่ก็เอาเปรียบธรรมชาติแล้วนะฮะหายใจออกซิเจนเข้าไปนี่หายใจออกเป็นคาร์บอนไดออกไซด์อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นงั้นเราเราอยู่กับความพอดีว่าเรามีแค่ไหนแค่นั้นผมว่าผมว่าเนี่ยแหละฮะคือการการปรับตัวแล้วมันก็มันก็สอนเราอย่างเงี้ยผมว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีครับ
ครับ ผ่านการต่อสู้มายาวนานหลายต่อหลายปีแล้วก็ผ่านผลกระทบต่อเนื่องมาถึงที่สุดถ้ามองย้อนกลับไปบางครั้งฟังแกนนำรุ่นหนึ่งเองแกนนำหลักเนี่ยอย่างคุณสนธิลิ้มทองกุลพูดบนเวทีมันมีความเจ็บปวดหลายต่อหลายเรื่องพี่ตั้วมองย้อนกลับไปมันมีความเจ็บปวดเหล่านี้ไหมฮะในการที่ออกมาข้างหน้าแล้วต้องมาต่อสู้แทนประชาชนแต่ในที่สุดผลกระทบตกอยู่กับตัวเอง
ครับ คือคือถ้าถ้าเราเอาถ้าเราอยู่นิ่งๆแล้วแล้วแล้วก็มองตัวเองเป็นที่ตั้งเนี่ย
ครับ
มันก็ มีโอกาสที่จะเจ็บปวดได้ง่ายคือโอ้โหน้อยใจเลยเป็นไปได้ถ้าเราถ้าเราเอาตัวเราเป็นที่ตั้งแต่ถ้ากลับไปกลับไปมองให้ดีว่าเฮ้ยทั้งหมดเราทำเพื่อตัวเองเหรอเราทำวันนั้นเพื่อหวังว่าวันนี้เราจะร่ำรวยวันนี้เราจะเป็นฮีโร่คนยกย่องอย่างนั้นเหรอเมื่อมันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่มัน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 เป็นถึงได้บอกมันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นณวันนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกครับว่า ถ้าพูดได้ชัดคือแพ้ชนะอ่ะไม่รู้ด้วยซ้ำไม่รู้ด้วยว่า
ครับ อืม
ว่าต่อไปจะเป็นยังไง แต่วันนั้นเราเชื่อมั่นในในสิ่งที่เราคิดเราเชื่อมั่นในในความรู้สึกของประชาชนที่อยู่ด้วยกันมีแค่นั้นจริงๆมันมันมันเท่านั้นเองต้นทุนเรามีเท่านั้น
ครับ
เมื่อจบแล้วผลมันอย่างไรมันเป็นเรื่องของสังคมทั้งหมดประเทศชาติมันมันไม่ใช่ผมคนเดียวหรือคนกลุ่มเดียวมันคือทั้งหมดซึ่งถ้าถ้าทั้งสังคมนี้ มีมาตรฐานหรือบอกมาว่าเฮ้ยมาตรฐานสังคมเป็นอย่างนี้ทางเลือกเป็นอย่างนี้ขีดเส้นอย่างนี้เราก็ต้องอยู่อยู่บนมาตรฐานนั้นเพราะเท่านั้นเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็คือก็คือบอกให้เรารู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เท่านั้นเองแต่ถ้ามันก็ต้องมีอย่างที่บอกถ้าวันหนึ่งเรานั่งนิ่งๆแล้วแล้วคิดในมุมตัวเองมันก็คงเป็นไปได้ที่ ทำไมเราต้องมาลำบากขนาดนี้มันก็เป็นไปได้แต่นั่นไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นใหญ่ที่ทำให้รู้สึกว่าผิดพลาดเราไม่เอาแล้วลูกนี้ไปอยู่อีกข้างนึงดีกว่าหรือลูกนี้มันมันไม่ใช่ฮะเราก็ต้องศรัทธาและเชื่อมั่นในสิ่งที่เราที่เราที่เรารู้สึกถ้าเราทำตรงนั้นด้วยความรู้สึกที่แท้จริงครับ
ให้เลือกใหม่จะเลือกไหมฮะ
หมายถึงเลือกอะไรกันอะไรฮะ
เลือกจุดยืนทางการเมืองหรือว่าเลือกจะไม่เข้าไปร่วมชุมนุมพันธมิตรเคยคิดทบทวนย้อนหลังไหมฮะ
อ๋อเอ่อไม่เหรอฮะถ้าถ้าให้เลือกใหม่ถ้ากลับไปผมก็คงก็คงก็คงทำอย่างเงี้ยแต่ต้องย้ำว่าว่าสิ่งที่พูดกับตัวเองแล้วก็ชัดเจนคือทั้งหมดที่เราทำเนี่ยไม่ไม่ใช่การก้าวเข้ามาเล่นการเมืองไม่ใช่การก้าวเข้ามาเป็นนักการเมืองผมก็ยังจำสายตาของของประชาชนที่ชุมนุมตรงนั้นที่เวลาเขาเห็นเราแล้วเขาดีใจเฮ้ยพี่มาด้วยเหรอเฮ้ยคุณตั้วมาด้วยเหรอแล้วพอให้กำลังใจเขาแล้วเขาเออเห็นด้วยแล้วพอบอกเราก็อยู่กันนิ่งๆนะเราไม่ใช้ความรุนแรงทุกคนเออเห็นด้วยเวลาเขาเหนื่อยเราขึ้นไปคุยร้องเพลงแล้วเขามีความสุขผมจำภาพเหล่านี้ได้หมดจำภาพคนซึ่งอยู่กันจนดึกจนดื่นนะฮะโดยที่อย่างที่บอกไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสุดท้ายชัยชนะอยู่ตรงไหนเพียงแต่ว่าเราพยายามส่งเสียงให้ดังที่สุดว่าเราเป็นอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ภาพเหล่านี้มันไม่มันไม่มีทางลืมและถ้าจะเลยไปกว่านั้นถึงแม้ว่าผมจะประสบปัญหาทางทางธุรกิจใดๆก็ตามมันก็จะมีคนกลุ่มนี้ซึ่งเขาก็โอบอุ้มช่วยเหลือเท่าที่เขาช่วยได้ตลอดนะฮะซึ่งตรงนี้มันเป็นสิ่งที่ที่ประเมินค่าไม่ได้แล้วมันผมว่ามันเป็นสิ่งที่ที่ผมก็ไม่นึกว่าวันหนึ่งจะจะจะได้เจอได้เจอภาวะอย่างนี้นะฮะในงานของผมไม่ว่าจะเป็นหนังหรือละครบางทีคนเฒ่าคนแก่ที่ไม่ไม่ได้ออกมาดูหนังก็ก็มากันมามามาให้กำลังใจเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มีค่ามากทีเดียวงั้นสิ่งที่ผมที่ผมจะต้องทำต่อไปคือผมต้องมั่นใจว่าผมไม่ได้เลือกผิดนะในส่วนของวิชาชีพผมก็ทำงานผมให้ดีที่สุดคือก็ไม่ได้ทำงานไม่ใช่ทำหนังหรือละครเพื่อที่จะโจมตีฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่
ครับ ครับ
มันเป็นคนละเรื่องผมก็อยู่ในอาชีพของนักแสดงก็สร้างงานเพื่อความบันเทิงแล้วก็มีสาระที่เป็นเป็นมาตรฐานในทางสังคมซึ่งผมเห็นว่าควรจะเป็นอย่างนั้นครับ
ครับวันนี้ขอบพระคุณพี่ตั้วครับ
ขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ชมครับและนี่คือตอบโจทย์ในค่ำคืนนี้คุณศรัณยูวงศ์กระจ่างผมภิญโญไตรสุริยธรรมาลาไปก่อนสวัสดีครับ